สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่องเรื่องบ้านๆเกษตรชาวบ้านจ้าสำหรับคลิปนี้นะคะ จะพามาดูมะละกอนะคะมะละกออายุ 1 เดือนกับอีก 5 วันนะคะ หลังจากที่เราลงแปลงปลูกนะคะ ตอนนี้น้องก็จะเริ่มออกดอกแล้วนะคะ ก็จะเริ่มออกดอกนะคะ ออกดอกเพื่อรอให้ทำการคัดเพศนะคะทำการคัดเพศ ซึ่ง เดี๋ยวให้น้องโตกว่านี้นะคะ แล้วก็ลักษณะของดอกเนี่ยมีความชัดเจนกว่านี้นะคะ เราก็จะทำการ ตัดต้นนะคะ ตัดต้นคัดเพศน้องนะคะ เราจะเอา มะละกอที่เป็นลักษณะของดอกกระเทยนะคะ อย่างที่บอกไว้ในคลิปก่อนๆนะคะ คลิปที่แล้วเราจะเก็บไว้นะคะ ตอนนี้น้องอายุได้ 1 เดือนกับอีก 5 วันนะคะ หลังจากลงแปลงปลูกนะคะ น้องก็จะโตประมาณนี้แหละ สำหรับมะละกอนะคะ เราจะต้องลงหลุมปลูกค่อนข้างเยอะนะคะ ในหนึ่งหลุมเนี่ยจะต้องปลูกไว้ค่อนข้างเยอะเพื่อทำการคัดเลือกเพศมะละกอนะคะ เพื่อให้ได้เป็นมะละกอพันธุ์ที่ตลาดต้องการนะคะ เป็นลักษณะของมะละกอยาวอย่างที่บอกนะคะ เพราะว่ามะละกอยาวเนี่ยจะให้เนื้อที่หนานะคะมะละกอจะให้เนื้อเยอะนะคะ เป็นความต้องการของตลาดสูง ตอนนี้น้องก็เริ่มจะออกดอกแล้วนะคะ ออกดอก แต่ตอนนี้ยังไม่สามารถคัดได้นะคะ ตอนนี้ยังไม่สามารถคัดเพศน้องได้ เพราะว่าจะค่อนข้างเล็กมาก เดี๋ยวให้ดูนะคะ ให้ดู ตอนนี้น้องยังเล็กอยู่นะคะกำลังออกเนาะ นี่นะคะ ยังเล็กมากอยู่นะคะกำลังออกดอก สักอายุประมาณ2 เดือนนะคะ2 เดือนเราจะเริ่มคัด แยกนะคะ คัดแยกเพศมะละกอ คัดแยกต้นมะละกอ คือเลือกเอาต้น มะละกอที่มีความสมบูรณ์เพศ หรือว่าต้นที่เป็นลักษณะของต้นกระเทยไว้นะคะ เพื่อเก็บ เป็นเมล็ดพันธุ์ต่อไปด้วยนะคะ วันนี้พามาดู นะคะสำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่ามะละกอกระเทยมะละกอตัวเมียหรือมะละกอตัวผู้ดูแบบไหนนะคะ สามารถย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆที่ทางไร่เคยจัดทำไว้ได้นะคะ สามารถไปดูคลิปเก่าๆที่ทางไร่ เคยจัดทำไว้ได้นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะพามาดูนะคะมะละกออายุ 1 เดือนกับอีก 5 วันนะคะ เดี๋ยวยังไงจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะ เมื่อเราทำการแยกเพศคัดเพศนะคะ เมื่อน้องออกดอกที่ชัดเจนนะคะ เดี๋ยวจะพามาดูอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนแล้วพบกันใหม่เรื่องบ้านๆเกษตรชาวบ้านจ้า